แก้หวัดเนาะแล้วก็อีหยังอีกอย่างหนึ่งเนาะเห็นเพิ่นว่าอันไร จิ้งจกบ่จ้ะนี่ขี้ อันขี้จกขี้เกียจแม่จ้าพี่น้องจ้าบ้านเฮาเนาะก็สิหน่วยดกพี่น้องจ้าก็ตกตัดกิ่งออกแล้วเพื่อที่เพิ่นให้เพิ่นแตกใบใหม่ เพิ่นก็ว่าเอาไปจำๆปีๆแล้วก็ใส่ห่อห่อห่อผ้าขาวบางว่างไว้เนี่ยมองที่อันมองที่อัน มองขี้เกียจหลายๆแล้วพี่น้องจ้ามองขี้เกียจหลายๆเริ่มที่จริงแล้วก็ขึ้นพี่น้องจ้าเดี๋ยวค่อยก็สิแตกขยงง่ายไปเนาะเพราะอันนี้พองพันก็เลยรวมๆไว้หลายอย่างปักง่ายๆก็ขึ้นพี่น้องจ้าถ้ากิ่งก้านเพิ่นหักจังซี่ก็เสียบใส่ดินไว้นี่เนี่ยพองพันเอามาเสียบไว้เมื่อวานนี่กิ่งเพิ่นหักนี่เอามาเสียบไว้เมื่อวาน เดี๋ยวแก้หวัดได้เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยที่เป็นหวัดเพิ่นก็สิเอานี่ล่ะไป ไปยี่ๆแล้วก็ไปอันวางไว้บนหัวนอนเด็กน้อยเนาะจริงล่ะจ้ะแล้วก็ขึ้นพี่น้องจ้าเดี๋ยวค่อยก็สิแตกขยงง่ายไปเนาะเพราะอันนี้พองพันก็เลยรวมๆไว้หลายอย่างเพิ่นก็ว่าเอาไปจำๆปีๆแล้วก็ใส่ห่อห่อห่อผ้าขาวบางวางไว้เนี่ยมองที่อันมองที่อัน มองขี้เกียจหลายๆแล้วพี่น้องจ้ามองขี้เกียจหลายๆเริ่มที่จริงท่านได้นำฝนเมื่อวานพี่น้องจ้านี่ ต้นมอนต้นมอนหรือต้นมอนพองพันตัดกิ่งออกแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกใหม่พี่น้องจ้า ถ้าเพิ่นแตกใหม่ก็สิใบสวยยังบ่เคยลองจ้ะเห็นว่าเพิ่นว่าอะไรได้แต่ว่าการกินกับป่นกะละกับแจ่วนี่พองพันเคยแล้วพี่น้องจ้ะแซ่บแห้งจ้ะอร่อยมากรสชาติรสชาติก็สิกิน เฮานั่นแหละพี่น้อง ได้แต่ซื้อแหละพี่น้องจ้ะแต่ว่าพองพันเอามาปลูกแล้วก็มีอยู่คือเก่าล่ะขี้เข็บแมงงอดตะขาบก็มีอยู่คือเก่าพี่น้องจ้ะ นี่ใบ เสียงรถก็หลายๆหรอกพี่น้องจ้ะอันนี้ทางอันทางนี้ก็ไปทางพระรามสองพี่น้องจ้ะ หมุนออกมาทางปากซอยพี่น้องจ้ะ เสียงรถก็หลายๆหรอกพี่น้องจ้ะอันนี้ทางอันทางนี้ก็ไปทางพระรามสองพี่น้องจ้ะ หมุนออกมาทางปากซอยพี่น้องจ้ะเพิ่นก็ว่าเอาไปจำๆปีๆแล้วก็ใส่ห่อห่อห่อผ้าขาวบางวางไว้เนี่ยมองที่อันมองที่อัน มองขี้เกียจหลายๆแล้วพี่น้องจ้ะมองขี้เกียจหลายๆเริ่มที่จริงปักง่ายๆก็ขึ้นพี่น้องจ้ะถ้ากิ่งก้านเพิ่นหักจังซี่ก็เสียบใส่ดินไว้นี่เนี่ยพองพันเอามาเสียบไว้เมื่อวานนี่กิ่งเพิ่นหักนี่เอามาเสียบไว้เมื่อวาน จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นทาง ปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางนี้เนาะนี่ละจ้ะฟ้าก็ครึมๆอยู่พี่น้อง ท้องฟ้าครึมๆจ้ะต้นไม้พองพัน แก้หวัดได้เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยที่เป็นหวัดเพิ่นก็สิเอานี่ล่ะไป ไปยี่ๆแล้วก็ไปอันวางไว้บนหัวนอนเด็กน้อยเนาะนี่ล่ะจ้ะกินก็สิกินใบจังซี่ล่ะจ้ะก็สิเป็นใบหนาๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะพองพันปลูกไว้แต่ว่าตอนนี้ต้นเพิ่นก็แก่ก็เฒ่าแล้วก็เลยสิใบบ่ค่อยงามปานใดนี่จ้ะเนี่ย ยังบ่เคยลองจ้ะเห็นว่าเพิ่นว่าอะไรได้แต่ว่าการกินกับป่นกะละกับแจ่วนี่พองพันเคยแล้วพี่น้องจ้ะแซ่บแห้งจ้ะอร่อยมากรสชาติรสชาติก็สิกิน ก็สิหน่วยดกพี่น้องจ้ะก็ตกตัดกิ่งออกแล้วเพื่อที่เพิ่นให้เพิ่นแตกใบใหม่ จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นทาง ปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางนี้เนาะนี่ละจ้ะฟ้าก็ครึมๆอยู่พี่น้อง ท้องฟ้าครึมๆจ้ะต้นไม้พองพันยังบ่เคยลองจ้ะเห็นว่าเพิ่นว่าอะไรได้แต่ว่าการกินกับป่นกับลาบกับแจ่วนี่ผ่องพรรณเคยแล้วพี่น้องจ๋าแซ่บแห้งจ้ะอร่อยมากรสชาติรสชาติก็สิกิน เฮานั่นแหละพี่น้อง ได้แต่ซื้อแหละพี่น้องจ๋าแต่ว่าผ่องพรรณเอามาปลูกแล้วก็มีอยู่คือเก่าล่ะขี้เข็บแมงงอดตะขาบก็มีอยู่คือเก่าพี่น้องจ๋า นี่ใบมันในน้ำฝนเมื่อวานพี่น้องจ๋านี่ ต้นมอนต้นมอนหรือต้นมอนผ่องพรรณตัดกิ่งออกแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกใหม่พี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นแตกใหม่ก็สิใบสวยแล้วจกเยอะๆนั่นล่ะจ้ะเนี่ย จิ้งจกหรือขี้เกียจก็สิคอยทยอยหนีไปพี่น้องนี่ล่ะจ้ะใบอันนี้เด้อ ใบหูเสือหรือใบสาบเสือนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้ผ่องพรรณกินกับลาบกับ กินกับลาบกับก้อยหรือว่ากับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้องจ๋าทางบ้านเฮาหลายๆคนเพิ่นก็เอาไปใส่ต้มอึ่งพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ นี่กินกับลาบกับ กินกับลาบกับก้อยหรือว่ากับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้องจ๋าทางบ้านเฮาหลายๆคนเพิ่นก็เอาไปใส่ต้มอึ่งพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ นี่จกเยอะๆนั่นล่ะจ้ะนี่ จิ้งจกหรือขี้เกียจก็สิคอยทยอยหนีไปพี่น้องนี่ล่ะจ้ะใบอันนี้เด้อ ใบหูเสือหรือใบสาบเสือนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้ผ่องพรรณมันกิ่งนี่ผ่องพรรณบ่ได้ตัดเห็นว่ามันเพิ่นต่ำอยู่จ้ะก็เลยบ่ได้ตัดออกเนาะใบหม่อนจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้คือใบหูเสือ ใบหูเสือพี่น้องจ้ะ แก้หวัดได้เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยที่เป็นหวัดเพิ่นก็สิเอานี่ล่ะไป ไปยี่ยี่แล้วก็ไปอั่นวางไว้บนหัวนอนเด็กน้อยเนาะนี่ล่ะจ้ะท่านในน้ำฝนเมื่อวานพี่น้องจ้ะนี่ ต้นมอนต้นมอนหรือต้นมอนผ่องพรรณตัดกิ่งออกแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกใหม่พี่น้องจ้ะ ถ้าเพิ่นแตกใหม่ก็สิใบสวยแล้วจกเยอะๆนั่นล่ะจ้ะเนี่ย จิ้งจกหรือขี้เกียจก็สิคอยทยอยหนีไปพี่น้องนี่ล่ะจ้ะใบอันนี้เด้อ ใบหูเสือหรือใบสาบเสือนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้ผ่องพรรณ ทางนี้ก็สิเป็นทาง ปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางนี้เนาะนี่ล่ะจ้ะฟ้าก็ครึมๆอยู่พี่น้อง ท้องฟ้าครึมๆจ้ะต้นไม้ผ่องพรรณเพิ่นก็ว่าเอาไปตำๆปีๆแล้วก็ใส่ห่อห่อห่อผ้าขาวบางวางไว้ในหม่องที่อันหม่องที่อัน หม่องขี้เกียจหลายๆแล้วพี่น้องจ๋าหม่องขี้เกียจหลายๆเริ่มที่จริง อันนี้ต้นอันนี้คืออันนี้คือต้นตีนตะขาบพี่น้องจ๋า ต้นตีนตะขาบเพิ่นบอกว่าป้องกันป้องป้องกันตะขาบหรือป้องกันขี้เข็บบ้านอะไรเนี่ยพี่น้องจ๋า เอาดินมาเซอะไว้นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือต้นงวงช้างพี่น้องจ๋าต้นงวงช้างหรือต้นงาช้างนี่แหละนี่แหละจ้ะ จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นทาง ปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางนี้เนาะนี่แหละจ้ะฟ้าก็ครึมๆอยู่พี่น้อง ท้องฟ้าครึมๆจ้ะต้นไม้ผ่องพรรณได้ยินมาเด้อที่ว่าไล่จิ้งจกหรือขี้เกียจนี่ผ่องพรรณยังบ่เคยลองพี่น้องจ๋าผ่องพรรณปักง่ายๆก็ขึ้นพี่น้องจ๋าถ้ากิ่งก้านเพิ่นหักจังซี่ก็เสียบใส่ดินไว้นี่เนี่ยผ่องพรรณเอามาเสียบไว้เมื่อวานนี่กิ่งเพิ่นหักนี่เอามาเสียบไว้เมื่อวาน บรรยากาศเสาร์วันเสาร์พี่น้องจ้า ฟ้าครึ้มอยู่จ้ะ ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่เลยจากสมุทรสาครบ้านพองพันพี่น้องจ้าเอาบรรยากาศตอนเช้ามาชม อันนี้ต้นอันนี้คืออันนี้คือต้นตีนตะขาบพี่น้องจ้า ต้นตีนตะขาบเพิ่นบอกว่าป้องกันป้องป้องกันตะขาบหรือป้องกันขี้เข็บบาดยังบ่เคยลองจ้ะเห็นว่าเพิ่นว่าอะไรได้แต่ว่าการกินกับป่นกะลากับแจ่วนี่พองพันเคยเลยพี่น้องจ้ะแซ่บแห้งจ้ะอร่อยมากรสชาติรสชาติก็สิกิน กินก็สิกินใบจังซี่ล่ะจ้ะก็สิเป็นใบหนาๆแล้วพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะพองพันปลูกไว้แต่ว่าตอนนี้ต้นเพิ่นก็แก่ก็เฒ่าแล้วก็เลยสิใบบ่ค่อยงามปานใดนี่จ้ะเนี่ย ปักง่ายๆก็ขึ้นพี่น้องจ้ะถ้ากิ่งก้านเพิ่นหักจังซี่ก็เสียบใส่ดินไว้นี่เนี่ยพองพันเอามาเสียบไว้เมื่อวานนี่กิ่งเพิ่นหักนี่เอามาเสียบไว้เมื่อวาน ยังบ่เคยลองจ้ะเห็นว่าเพิ่นว่าอะไรได้แต่ว่าการกินกับป่นกะลากับแจ่วนี่พองพันเคยเลยพี่น้องจ้ะแซ่บแห้งจ้ะอร่อยมากรสชาติรสชาติก็สิกิน จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นทาง ปทุมธานีพี่น้องจ้ะทางนี้เนาะนี่จ้ะฟ้าก็ครึมๆอยู่พี่น้อง ท้องฟ้าครึมๆจ้ะต้นไม้พองพันเฮานั่นแหละพี่น้อง ได้แต่ซื้อละพี่น้องจ้ะแต่ว่าพองพันเอามาปลูกแล้วก็มีอยู่คือเก่าล่ะขี้เข็บแมงงอดตะขาบก็มีอยู่คือเก่าพี่น้องจ้ะ นี่ใบมันได้ยินมาเด้อที่ว่าลายจิ้งจกหรือขี้เกียจนี่พองพันยังบ่เคยลองพี่น้องจ้ะพองพันกินกับลาบกับ กินกับลาบกับก้อยหรือว่ากับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้องจ๋าทางบ้านเฮาหลายๆคนเพิ่นก็ไปใส่ต้มอึ่งพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ นี่อันได้ยินมาเด้อที่ว่าลายจิ้งจกหรือขี้เกียจนี่พองพันยังบ่เคยลองพี่น้องจ๋าพองพันได้ยินมาเด้อที่ว่าลายจิ้งจกหรือขี้เกียจนี่พองพันยังบ่เคยลองพี่น้องจ๋าพองพัน ปลูกไว้จังซั่นล่ะพี่น้อง ต้นนี้ต้นงูเสือต้นนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะก็เลยสิบ่ค่อยงามปานใดเนาะ เอาแซ่บนี้แล้วพี่น้องจ๋าพามาชม เสียงรถก็หลายๆหรอกพี่น้องจ๋าอันนี้ทางอันทางนี้ก็ไปทางพระรามสองพี่น้องจ๋า หมุนออกมาทางปากซอยพี่น้องจ๋าบรรยากาศเสาร์วันเสาร์พี่น้องจ๋า ฟ้าครึ้มอยู่จ้ะ ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่เลยจากสมุทรสาครบ้านพองพันพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศตอนเช้ามาชม มาบรรยากาศแล้วก็เลยมาเบิ่งต้นใหม่ไปสละอ่ะขอบคุณทุกการรับชมคลิปพี่น้องจ๋าเริ่มเริ่มทุกโปรไฟล์ไปแล้วจ้ะก็สิหน่วยดกพี่น้องจ๋าก็ตกตัดกิ่งออกแล้วเพื่อที่เพิ่นให้เพิ่นแตกใบใหม่ อันนี้ก็สิเป็นสมุนไพรเย็นพี่น้องจ๋าเป็นสมุนไพรแบบเย็นจ้ะเพราะว่าปักง่ายๆก็ขึ้นพี่น้องจ๋าถ้ากิ่งก้านเพิ่นหักจังซี่ก็เสียบใส่ดินไว้นี่เนี่ยพองพันเอามาเสียบไว้เมื่อวานนี่กิ่งเพิ่นหักนี่เอามาเสียบไว้เมื่อวาน ยังไรเนี่ยพี่น้องจ๋า เอาดินมาเซอะไว้นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือต้นงวงช้างพี่น้องจ๋าต้นงวงช้างหรือต้นงาช้างนี่แหละนี่แหละจ้ะ อะไรเนี่ยพี่น้องจ๋า เอาดินมาเซอะไว้นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือต้นงวงช้างพี่น้องจ๋าต้นงวงช้างหรือต้นงาช้างนี่แหละนี่แหละจ้ะ แก้หวัดได้เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยที่เป็นหวัดเพิ่นก็สิเอานี่ล่ะไป ไปยี่ยี่แล้วก็ไปอั่นวางไว้บนหัวนอนเด็กน้อยเนาะนี่ล่ะจ้ะ กินกับลาบกับ กินกับลาบกับก้อยหรือว่ากับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้องจ๋าทางบ้านเฮาหลายๆคนเพิ่นก็เอาไปใส่ต้มอึ่งพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ นี่กินก็สิกินใบจังซี่ล่ะจ้ะก็สิเป็นใบหนาๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะผ่องพรรณปลูกไว้แต่ว่าตอนนี้ต้นเพิ่นก็แก่ก็เฒ่าแล้วก็เลยสิใบบ่ค่อยงามปานใดนี่จ้ะเนี่ย แล้วก็ขึ้นพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยก็สิแตกขยงง่ายไปเนาะเพราะอันนี้ผ่องพรรณก็เลยรวมๆไว้หลายอย่าง อันนี้ก็สิเป็นสมุนไพรเย็นพี่น้องจ๋าเป็นสมุนไพรแบบเย็นจ้ะเพราะว่าก็สิหน่วยดกพี่น้องจ๋าก็ตกตัดกิ่งออกแล้วเพื่อที่เพิ่นให้เพิ่นแตกใบใหม่ เพิ่นก็ว่าเอาไปตำตำปีๆแล้วก็ใส่ห่อห่อห่อผ้าขาวบางว่างไว้เนี่ยมองที่อันมองที่อัน มองขี้เกียจหลายๆแล้วพี่น้องจ๋ามองขี้เกียจหลายๆเริ่มที่จริงมันกิ่งนี่ผ่องพรรณบ่ได้ตัดเห็นว่ามันเพิ่นตำอยู่จ้ะก็เลยบ่ได้ตัดออกเนาะใบหม่อนจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือใบหูเสือ ใบหูเสือพี่น้อง